หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
FIFA Online สี่ เกมฟุตบอลอันดับหนึ่ง เล่นมันๆได้แล้ววันนี้ทั้งคอมและมือถือ โหลดแล้วไปลุยกันได้เลย Suzuki Swift Power You Up เร้าใจตั้งแต่แรกเห็น มาพร้อมหัวฉีดคู่ Dual Jet และแพลตฟอร์ม Heartect เพิ่มคุณภาพในการขับขี่ เติมเต็มทุกการเดินทางของคุณ สอบถามและทดลองขับได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ นัดมาพาทัวร์ชวนทุกท่านไปดูบอลพรีเมียร์ลีกที่อังกฤษกับพวกเรา เกาะติดโอลด์แทรฟฟอร์ดแมนยูปะทะเชลซีทัวร์สนามแบบ วี ไอ พี เดือนพฤษภาคมนี้ สอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทร ไลน์ในภาพหรือใต้วิดีโอได้เลยครับ สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง ต่อจากนี้ยูไนเต็ดจะต้องเจอกับโปรแกรมโหดต่อเนื่อง ทั้งการโดนลีดส์ แอตเลติโกมาดริด คั่นด้วยวัตฟอร์ด และมีเกมหนักรอเจอแมนซิตี้กับสเปอร์ ช่วงต้นเดือนมีนาคม อย่าลืมให้กำลังใจทีมไปพร้อมๆกัน ท่านไหนต้องการสั่งเสื้อ Man United is in my ดี เอ็น เอ ปีศาจแดงคือสายเลือดของพวกเรา รวมทั้งเสื้อจาดอนซานโชของเข้ามาเพิ่มเติมเล็กน้อย ทักหาแอดมินได้ที่ Inbox Page Facebook ขอบคุณครับ เริ่มกันที่บทสัมภาษณ์ราล์ฟ รังนิกหลังชนะไบรตัน เหตุผลที่ถอดราฟาเอล วารานกองหลังตัวสำคัญออกจากทีมกระทันหัน รังนิกเผยว่าระหว่างที่อยู่โรงแรม พวกเรารับประทานอาหารเย็นด้วยกัน และหลังประชุมทีมเสร็จสิ้น วารานมีปัญหาที่ท้อง น่าจะเกี่ยวกับโรคกระเพาะอาหารจากการวินิจฉัยเบื้องต้นของทีมแพทย์ ผมหวังว่ายาที่เขากินเข้าไปจะทำให้เขาดีขึ้น แต่มันไม่เป็นเช่นนั้น เขารู้สึกไม่ค่อยสบาย นั่นคือเหตุผลที่ผมต้อง drop และใช้วิกตอร์ ลินเดเลิฟลงสนามแทน หลังนี้พูดถึงรูปเกมครับ เราควรจะปิดเกมได้ตั้งนานแล้ว ตั้งแต่ตอนพวกเขาโดนใบแดง มีโอกาสยอดเยี่ยม ห้าถึงหก ครั้ง แต่กลับทำไม่ได้ ถ้าสกอร์ยังอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ ทุกคนยังเป็นกังวล เมื่อดูจากผลงานก่อนหน้านี้ แต่ประตูของบูโน่กับเวลาที่เหลืออีกหนึ่งนาทีทำให้เกมนี้จบลง พูดถึงการเสียบอลในครึ่งแรกที่เยอะเกินไป สุดท้ายเราเลือกปรับมาเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง เสี่ยงมากขึ้น ให้ปีกเติมขึ้นไปกดดัน แล้วมันก็ได้ผล ประตูแรกของเราเป็นการตัดบอลที่ยอดเยี่ยมของสกอตต์แม็กโทมิเน่ ส่วนใบแดงก็เป็นการเข้าแย่งที่เจ๋งมากๆของอินแลงกา และเกมก็เข้าทางเรามากกว่าเดิม หลังนี้ได้อธิบายถึงการส่งเตเลสลงมาเล่นด้วยว่ากราบขวาของไบรตันได้เปลี่ยนมาใช้ทลิกแลมตี้ซึ่งเป็นนักเตะที่อันตราย เขาเล่นเกือบจะเป็นปีกเลยในช่วง สิบถึงสิบห้า นาทีสุดท้าย นั่นคือเหตุผลที่ผมตัดสินใจเลือกอเล็กเตเลสลงมาเพื่อช่วยลุคชอ ประตูของคริสเตียโน โรนัลโดเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากๆ โดยรวมเขาทำผลงานได้ดีและมีพลังมากมาย เขาพร้อมจะช่วยเพื่อนตลอด ในหลายเกมที่ผ่านมาเกมนี้เขาน่าจะโชว์ฟอร์มได้ดีที่สุดแล้ว คริสเตียโนอัปเดตความรู้สึกหลังเกมครับ กลับเข้าสู่เส้นทางพวกเราไม่เคยยอมแพ้ มีวิธีเดียวเท่านั้นที่จะกลับสู่การเดินทางของเราได้ นั่นคือการทำงานหนัก ทีมเวิร์ก ทำงานอย่างจริงจัง เรื่องอื่นนอกจากนี้ล้วนเป็นสิ่งรบกวนเท่านั้น สู้ต่อไปปีศาจแดง โรนัลโดทำไปแล้ว สิบห้า ประตูกับ สาม แอสซิสต์ในทุกรายการซีซั่นนี้ อีกหนึ่งนักเตะที่ทำผลงานได้ดีแต่ไม่ค่อยถูกพูดถึงมากนักคือวิกตอร์ ลินเดเลิฟครับกองหลังชาวสวีเดนเก็บบอลสองได้ หก ครั้ง โดนลูกกลางอากาศชนะ สอง ครั้ง พร้อมทั้งโดนลูกบนภาคพื้นดิน ชนะ สาม จาก สี่ ครั้ง พี่เลิฟให้สัมภาษณ์หลังเกมว่าทีมมีความสุขกับการคว้า สาม แต้มได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเล่นในบ้านด้วย ผมเพิ่งรู้ว่าตัวเองจะเป็นตัวจริงก่อนวอร์มอัพแค่ สิบห้า นาที แต่ผมก็เตรียมพร้อมอยู่ตลอด ไม่ว่าจะได้ลงหรือไม่ได้ลง ผมเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองและรู้ว่าทำอะไรได้บ้าง เมื่อพูดถึงในแง่เกมรุกลินเดเลิฟบอกว่าเราปิดเกมได้ช้ามาก หวังว่านัดต่อไปถ้ารูปเกมเป็นแบบนี้ เราจะยิงได้เร็วกว่าเดิม สำหรับคนที่ฟอร์มสม่ำเสมอที่สุดตลอดฤดูกาลอย่างนบิดเดคา ก็ได้รับการยกย่องจากแฟนๆ นักวิเคราะห์และเพื่อนร่วมทีมทุกคน เดคาทำสถิติเก็บคลีนชีทในพรีเมียร์ลีกเท่ากับปีเตอร์ชไมเคิล หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นัดแล้ว และจะแซงหน้าในเกมต่อๆไป รวมถึงเข้ามาติดท็อป สิบ ในการเก็บคลีนชีทมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกจากผู้รักษาประตูทั้งหมด พี่เดย์พูดถึงเกมนี้ว่า ผมทำได้เพียงยืนอยู่หน้าประตูตะโกนบอกเพื่อนๆ เร่งเร้าให้พวกเขาปิดเกมให้ได้ เพราะในพรีเมียร์ลีกคุณไม่มีทางรู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง พวกเขาอาจจะเหลือ สิบ คนแต่ก็มีโอกาสยิงประตูได้ เดคาพูดถึงจังหวะเซฟลูกโหม่งของโมเดอร์ เป็นการเซฟที่ดีและมีส่วนสำคัญทำให้เราเก็บคลีนชีท เรื่องนี้สำคัญมากๆ ผมมีความสุขที่ได้ช่วยทีม เราตอบโต้ได้ดีในครึ่งหลัง และหวังว่าเราจะมีความมั่นใจมากขึ้น เราต้องการอยู่ท็อปโฟร์ แม้ว่าจริงๆแล้วเราควรจะอยู่สูงกว่านั้น แต่ตอนนี้สี่อันดับแรกคือสิ่งที่เราต้องไปให้ถึง และจบตำแหน่งนี้ให้ได้ ตอนนี้กองกลางของยูไนเต็ดในแผนเกมรุกนั้นดีขึ้นมากๆครับ กับความทุ่มเทเต็มที่ สู้จนวินาทีสุดท้าย ได้รับคำชื่นชมจากแฟนบอลทั่วโลก ฟอร์มของบรูโน่ แฟร์นันเดสในครึ่งหลังยอดเยี่ยมมากๆกับการช่วยแดนกลางไล่บอลทุกจังหวะ เปิดบอลงามๆให้เพื่อน เล่นได้เข้าขารู้ใจกับพี่โดและป็อกบาที่ลงมา บรูโน่มีส่วนร่วมกับประตูไป ห้าสิบแปด ลูกในพรีเมียร์ลีกครับ จากการลงเล่น เจ็ดสิบห้า นัด แบ่งเป็นยิงเอง สามสิบสี่ ประตู และแอสซิสต์ให้เพื่อน ยี่สิบสี่ ลูก พร้อมทั้งเป็นเบอร์หนึ่งในการสร้างสรรค์โอกาสมากที่สุดในลีกซีซั่นนี้ที่ เจ็ดสิบเอ็ด ครั้ง คู่หูป็อกบาบรูโน่ต่างเป็นที่พูดถึงของแฟนๆครับสำหรับการลงมาเปลี่ยนเกมของป็อกบานั้นทำให้บรูโน่มีคู่ขาที่รู้ใจ เล่นได้เข้าฝักมากขึ้น ฟอร์มของป็อกบาตั้งแต่หายเจ็บกลับมานั้นยอดเยี่ยมกว่าเดิม จนหลายคนอยากให้เขาลองพิจารณาข้อเสนอเพื่อต่อสัญญาใหม่ออกไป ป๊อกยังมอบความทรงจำดีๆให้แฟนๆด้วยการแจกเสื้อแข่งหลังจบเกมครับ ดูเหมือนเขาจะกลับมามีความสุขในการเล่นฟุตบอลอีกครั้ง และจะเป็นคีย์แมนของยูไนเต็ดในการไล่ล่าเป้าหมายฤดูกาลนี้ ต่อกันที่ริโอเฟอร์ดินานด์ได้แสดงความเห็นถึงเรื่องในสโมสร ที่คนใกล้ชิดอ้างว่ามีเรื่องไม่ดีในห้องแต่งตัว เกี่ยวกับการวิจารณ์ราล์ฟ รังนิกและสตาฟโค้ช ริโอมองว่าไม่น่าจะมาจากผู้เล่นของทีมโดยตรง จะน่าแปลกใจมากถ้าเป็นแบบนั้น อาจจะมีการพูดคุยกับเอเย่นหรือสมาชิกในครอบครัว และทำให้ข่าวรั่วไหล นักเตะต้องฉลาดพอว่าอะไรควรหรือไม่ควร บางทีเมื่อครอบครัวคุณถาม คุณแค่ไม่ตอบ และปล่อยผ่านไป ประเด็นดังกล่าวต่อเนื่องจากที่แกรี่เนวิลออกมาพูดเมื่อวันก่อน และดูเหมือนว่าการแสดงออกของนักเตะในเกมกับไบรตัน พวกเขายังทุ่มเทเต็มที่เพื่อแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด จากที่ทุกคนในสโมสรให้สัมภาษณ์หลังจบเกม และภูมิใจกับชัยชนะที่เกิดขึ้น แม้จะโดนกระแสกดดันก่อนหน้านี้ แต่ยูไนเต็ดก็ผ่านมันไปได้ในเกมยากครับ แต่ก็ต้องยอมรับตามตรงว่าการโดนใบแดงของไบรตันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเหมือนกัน ที่ทำให้ทีมเล่นง่ายขึ้น กับบุคลิกของราล์ฟ รังนิก นั้นเป็นคนตรงๆ เวลานักข่าวถามอะไรเขามักจะเปิดเผยแทบทุกอย่าง อย่างเรื่องการเสี่ยงมากขึ้นเดินเข้าหา และใช้เกม pressing จากปีกทั้งสองฝั่ง มาดูข้อมูลจากต่างประเทศนั้นนักวิเคราะห์มองว่า น่าจะมีการส่งสัญญาณบางอย่างจากทีมงานหลังบ้านของกุนซือชาวเยอรมัน ที่ทำงานอยู่ระหว่างเกมการแข่งขัน ครึ่งแรกนั้นยูไนเต็ดเข้าปะทะกับนักเตะไบรตันแพ้หมดเลยครับ มาดูจากข้อมูล เฟร็ดสามครั้งในการดวลกับบิซูมาและโมเป รวมทั้งสกอตต์แมคโทมิเนและดาโลด้วย ที่ดวลกับนักเตะทีมเยือน แต่เมื่อเข้าสู่ครึ่งหลัง แม้การเข้าปะทะของสกอตกับซานโชจะแพ้ในสองครั้งแรกครับ แต่หลังจากนั้นอีกสิบครั้งยูไนเต็ดชนะได้ถึงเก้าครั้ง ซึ่งเป็นตัวเลขที่แตกต่างไปโดยสิ้นเชิง อธิบายให้ทุกท่านเข้าใจง่ายด้านซ้ายสุด คือตัวเลขนาทีที่เข้าปะทะ ขยับมาช่องที่สองคือนักเตะที่เข้าปะทะครับ ช่องที่สามคือผู้เล่นไบรตันที่ดวลด้วย และขวาสุดคือผลของการดวลกัน โดยประตูแรกของพิโดนั้นก็เกิดจากการเข้าบอลที่ยอดเยี่ยมของแม็กโทมิเน รวมทั้งใบแดงของลูอิสดังก็มาจากการบีบเร็วของอีลังกาและเข้าไปฉกบอลได้ ซึ่งรวมอยู่ในลิสต์นี้ด้วย นี่เป็นเรื่องที่เปลี่ยนไปจาก สี่สิบห้า นาทีแรก ยกระดับขึ้นมาได้ดีขึ้นจากการทำงานร่วมกัน แต่เรื่องการรับส่งต่อบอลและความสม่ำเสมอนั้น นักเตะทุกคนและทีมโค้ชต้องเร่งปรับปรุงต่อไปครับ โดยเฉพาะการเล่นให้คงเส้นคงวาตลอดทั้งเกม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามเนื้อหาจากพวกเรา ถ้าคุณเป็นคนที่หลงไหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ